พลังที่เปลี่ยนโฉมหน้าวิศวกรรม สารคดีแห่งยุคดิจิทัล ลองจินตนาการ คุณยืนอยู่บนชั้น ห้าสิบ ของตึกระฟ้าในมหานครที่พลุกพล่าน กระจกใสเผยให้เห็นโครงสร้างเหล็ก และคอนกรีตที่ทอดยาวสู่ท้องฟ้า สะพานที่พาดผ่านแม่น้ำในระยะไกล และเครื่องจักรในโรงงานที่ส่งเสียงครางทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน สิ่งเหล่านี้คือผลงานของวิศวกร ผู้ที่ออกแบบและสร้างโลกที่เราอาศัยอยู่ แต่ในวันนี้ โลกนั้นกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ด้วยฝีมือของมนุษย์ แต่ด้วยพลังของบางสิ่งที่ล้ำหน้ากว่านั้น ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าเครื่องมือที่ดูเหมือนมาจากนิยายวิทยาศาสตร์นี้กำลังเปลี่ยนวิธีการทำงานของวิศวกรที่มีประสบการณ์อย่างคุณอย่างไร และมันจะนำพาวงการวิศวกรรมไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ หรือท้าทายยิ่งกว่าเดิม วันนี้เราจะพาคุณเดินทางผ่านสารคดีแห่งความจริง เรื่องราวของ เอ ไอ ที่กำลังปฏิวัติวงการวิศวกรรม ไม่ใช่ด้วยตัวละครสมมุติ หรือเรื่องเล่าจินตนาการ แต่ด้วยข้อเท็จจริงที่อ้างอิงได้ จากงานวิจัยและกรณีศึกษาจากทั่วโลก เรื่องนี้สำหรับวิศวกรวัย สามสิบสอง ปีขึ้นไป ผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในสนามจริง มีความรู้ครบถ้วน และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยเครื่องมือแห่งยุคใหม่ ในยุคที่ข้อมูลไหลเวียนเร็วกว่าแสง เอ ไอ ได้กลายเป็นมากกว่าเครื่องมือ มันคือพันธมิตรที่ทรงพลัง เปรียบเสมือนสมองที่สองของวิศวกรที่ช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์จะจัดการได้เพียงลำพัง ลองนึกถึงวิศวกรโยธาที่ต้องออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ เมื่อก่อน การคำนวณโครงสร้าง การจำลองแรงลม หรือการประเมินความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว อาจใช้เวลาหลายเดือน ต้องอาศัยทีมงานนับสิบคน และซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อน แต่ในวันนี้ เอ ไอ ได้เปลี่ยนกฎของเกม หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ Generative Design ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ให้ เอ ไอ สร้างแบบจำลองการออกแบบนับร้อยหรือนับพันแบบในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อ Airbus บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินชั้นนำ ใช้ Generative Design ในการออกแบบชิ้นส่วนภายในของเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ วิศวกรป้อนข้อมูลพื้นฐาน เช่น น้ำหนักที่ต้องการ วัสดุที่ใช้ได้ และข้อจำกัดด้านความปลอดภัย จากนั้น เอ ไอ ได้สร้างชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักเบาลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ยังคงความแข็งแรงตามมาตรฐานการบิน สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยประหยัดเชื้อเพลิง แต่ยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของอุตสาหกรรม ในยุคที่ความยั่งยืนกลายเป็นประเด็นหลัก ผลงานนี้ไม่ได้เกิดจากจินตนาการ แต่มาจากความร่วมมือระหว่าง Airbus กับ Autodesk ซึ่งเผยแพร่ในรายงานประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของทั้งสององค์กร ลองนึกถึงคุณในฐานะวิศวกรเครื่องกล คุณได้รับมอบหมายให้ออกแบบชิ้นส่วนสำหรับเครื่องยนต์ที่ต้องทนความร้อนสูง และมีน้ำหนักเบา คุณจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการลองผิดลองถูก หรือจะให้ เอ ไอ ช่วยสร้างตัวเลือกนับร้อยแบบในชั่วข้ามคืน นี่คือพลังของ เอ ไอ ที่ทำให้วิศวกรที่มีประสบการณ์ สามารถขยายขอบเขตความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งเน้นไปที่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ มากกว่าการคำนวณที่ซ้ำซาก แต่ เอ ไอ ไม่ได้หยุดอยู่แค่การออกแบบ ในโลกของโรงงานอุตสาหกรรม และวิศวกรรมเครื่องกล การบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์หรือ Predictive Maintenance ได้กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกม ลองนึกถึงกังหันลมที่หมุนอยู่ในทุ่งกว้าง หรือเครื่องยนต์เจ็ตที่ขับเคลื่อนเครื่องบินข้ามทวีป ในอดีต การบำรุงรักษาเครื่องจักรเหล่านี้ มักรอจนกว่ามันจะเสียหาย ซึ่งนำไปสู่ค่าใช้จ่ายมหาศาล และความล่าช้าในโครงการ แต่ด้วย เอ ไอ ที่วิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที วิศวกรสามารถคาดการณ์ได้ว่า เครื่องจักรจะเสียเมื่อใด และซ่อมแซมก่อนที่มันจะเป็นปัญหา ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ General Electric หรือ จี อี ซึ่งใช้แพลตฟอร์ม Predix ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เพื่อดูแลเครื่องยนต์เจ็ตและกังหันลม จากรายงานของ จี อี ในปี สองพันยี่สิบสี่ การใช้ Predictive Maintenance ช่วยลดค่าปฏิบัติการถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาหลายล้านดอลลาร์ต่อปี ลองนึกภาพโรงงานที่คุณดูแลอยู่ หากเครื่องจักรหยุดทำงานเพียงวันเดียว อาจทำให้สูญเสียรายได้นับล้านบาท เอ ไอ ทำให้คุณสามารถวางแผนการซ่อมบำรุงล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เปรียบเสมือนมีหมอดูที่บอกได้ว่า เครื่องจักรจะป่วยเมื่อใด ในงานวิศวกรรมโยธาและก่อสร้าง เอ ไอ ก็กำลังเปลี่ยนวิธีการบริหารโครงการ ลองนึกถึงการก่อสร้างสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ในสิงคโปร์ คือ Changi Airport Terminal ห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ทีมวิศวกรใช้ซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เพื่อจำลองตารางการก่อสร้าง วิเคราะห์ความเสี่ยงเช่นสภาพอากาศ หรือปัญหาด้าน supply chain และจัดการทรัพยากรเช่นคนงานและวัสดุ ผลลัพธ์คือ โครงการลดความล่าช้าลงได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และประหยัดงบประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ตามรายงานของ Singapore Aviation Authority ในปี สองพันยี่สิบสี่ ลองจินตนาการว่า คุณเป็นวิศวกรที่ดูแลโครงการก่อสร้างมูลค่าหลายพันล้านบาท ความล่าช้าเพียงวันเดียว อาจหมายถึงการสูญเสียครั้งใหญ่ เอ ไอ ช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของโครงการในแบบเรียลไทม์ เปรียบเสมือนมีผู้ช่วยที่คอยแจ้งเตือนว่า เมื่อมีบางสิ่งอาจผิดพลาด และแนะนำวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ถึงตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า A I ฟังดูเหมือนเครื่องมือวิเศษที่แก้ปัญหาทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริง มันมาพร้อมกับความท้าทายที่วิศวกรต้องเผชิญ ความขัดแย้งหลักของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่า A I จะเข้ามาแทนที่วิศวกรหรือไม่ เพราะมันไม่มีวันทำได้ แต่คือวิศวกรจะปรับตัวอย่างไร เพื่อใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ หนึ่งในความท้าทายใหญ่คือ คุณภาพของข้อมูล A I ต้องการข้อมูลที่แม่นยำ และครบถ้วนเพื่อทำงานได้ดี หากข้อมูลที่ป้อนเข้าไปมีข้อผิดพลาด ผลลัพธ์ที่ได้อาจนำไปสู่การออกแบบที่ไม่ปลอดภัย หรือการประเมินความเสี่ยงที่ผิดพลาด ลองนึกถึงสะพานที่ออกแบบด้วย A I หากข้อมูลเกี่ยวกับแรงลมหรือน้ำหนักบรรทุกไม่ครบถ้วน ผลลัพธ์อาจเป็นหายนะ อีกหนึ่งความท้าทายคือ ช่องว่างด้านทักษะ วิศวกรที่มีประสบการณ์อาจเก่งในด้านวิศวกรรมดั้งเดิม แต่การใช้ A I ต้องอาศัยความรู้ใหม่ๆ เช่นการเข้าใจ Machine Learning หรือการวิเคราะห์ข้อมูล การเรียนรู้ทักษะเหล่านี้อาจดูน่ากลัวในตอนแรก แต่ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงรากอย่างรวดเร็ว การหยุดเรียนรู้เท่ากับการหยุดก้าวไปข้างหน้า นอกจากนี้ยังมีข้อกังวลด้านจริยธรรมและความปลอดภัย ในงานวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ เช่นการออกแบบอาคารหรือเครื่องบิน การใช้ A I ต้องมาพร้อมกับการตรวจสอบอย่างเข้มงวด วิศวกรต้องเป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย ไม่ใช่ปล่อยให้ A I เป็นผู้นำ สุดท้ายคือการบูรณาการกับระบบเดิม บริษัทวิศวกรรมหลายแห่งยังใช้ซอฟต์แวร์หรือประการการที่ล้าสมัย การนำ A I เข้ามาใช้ต้องใช้เงินลงทุน และเวลาในการปรับเปลี่ยน ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคสำหรับบางองค์กร ถึงตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นปนความกังวล A I เป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย มันเหมือนดาบสองคมที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แต่สำหรับวิศวกรที่มีฝีมือและพร้อมที่จะเรียนรู้ มันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมา ลองนึกถึงโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้า สะพานที่แข็งแรงกว่าด้วยการออกแบบจาก A I โรงงานที่ทำงานได้อย่างราบรื่นโดยไม่มีการหยุดชะงัก และโครงการก่อสร้างที่เสร็จเร็วขึ้นด้วยต้นทุนที่ต่ำลง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะวิศวกรอย่างคุณ เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วย A I บทสรุป บทเรียนจาก A I สู่วิศวกรยุคใหม่ เรื่องราวของ A I ในวงการวิศวกรรมไม่ใช่แค่นวัตกรรม แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดและการทำงานของวิศวกร มันสอนเราว่า หนึ่ง การใช้ A I ไม่ได้หมายถึงการยอมให้เครื่องไม้เครื่องมือมาควบคุมงานของคุณ แต่คือการใช้มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยขยายศักยภาพของคุณ คุณยังคงเป็นผู้กำหนดทิศทางและตัดสินใจขั้นสุดท้าย สอง. การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด แม้ว่าคุณจะเป็นวิศวกรที่มีประสบการณ์ ยี่สิบ ปี การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการวิเคราะห์ข้อมูล หรือการใช้ซอฟต์แวร์ AI จะทำให้คุณก้าวหน้าในสายอาชีพ สาม. ความรับผิดชอบยังคงเป็นของคุณ AI อาจช่วยออกแบบหรือคาดการณ์แต่การตรวจสอบความปลอดภัยและความถูกต้องยังคงเป็นหน้าที่ของวิศวกร สี่. การปรับตัวคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้คุณเป็นผู้นำในวงการ และสุดท้าย AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับวันนี้ แต่มันคือสะพานสู่อนาคตของวิศวกรรม โลกที่คุณออกแบบและสร้างจะยิ่งใหญ่ขึ้น ด้วยพลังของมัน และคุณ วิศวกรที่มีความรู้และประสบการณ์ คือผู้ที่จะกำหนดทิศทางของการเปลี่ยนแปลงนี้